โอ
ของปุ๊
ของปุ๊
้
นะ
ใครจะงามกว่ากันแข่งกันสวย
ขอบคุณค่ะ
มาไทยบ้าน
ค่ะ
อ่าไปบ้าง
เจ้าไม่สบาย เอ่อ เดี๋ยวนะ
ยาบอก
ยาแก้หวัด เดี๋ยวกันเด้อ
อืม
เป็นไอจุมๆอยู่ แบ่งกันกินก็ได้นะ เอ่อโอ้แต่ทำไมเอาหัวเอาหางลงวะ อ่า มันเป็นกลางวัน อันนี้กลางคืน โอเค
อืมก็มีของมาฝากนะคะ
อย่ากินแล้วจะนอน
ของฝากนะคะได้ทุกคนนะคะ
อันนี้ของป้าแตน
อันนี้ของป้า
ให้ยาชิถือรอให้ป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ป้าให้ป้าเอาไม่ก็ขึ้นมากินหน่อยได้ไปนอน
เสือไออยู่ไหมเสือ เสือไอข้ามปีแล้ว
อันนั้นของใคร
เออปุ๊ฉันให้เธอถูกถูกเธอหรือเปล่าล่ะ
ถูกถูกถุงไหม
ฮะ
ถุงไหมดูก่อน
ไหน
ดูก่อน
โอ้ยของเปรี้ยวหรือเปล่า
เออ เอา อันนี้ของเธอ
เอาปิดถุงปิดถุง
อันนี้ของเธอ
อ่ะเออนะคุณเครื่องสมางนะสลับกันค่ะ
อ่ะ สลับ มันปอปลาเหมือนกัน
เยี่ยย่าอาชีชอบ เป็นคนเรียบร้อยเนาะ ไม่ต้องเอาสีวุ่นวายเนาะ
เป็นคนเรียบ
อ่า ไม่ต้องเอาสีวุ่นวาย
เป็นคนเรียบร้อย
ค่ะ
เอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
อ ของฝากทุกคนนะคะทุกคน
ของฝากทุกคนนะคะ
ป้าดา
จะได้แต่งลำเลย
ค่ะ
ป้าดาเอา เอาเจ็บๆไปเลยเนาะ
เจ็บๆไปเลย
โอ้เจ็บเจ็บอีกนะ มีเจ็บเจ็บอีกนะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ให้มันรู้สึกบ้างว่าไผเป็นไผมันบอก
เอ
ค่ะให้มันรู้
เฮ้
อ
ซะบ้างนะคะ
ย
ของฝากนะคะ
อันนี้ของของย่าได้ อันนี้ของป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านเจ้าจะเอาเจ้าจะเอาสีอะไร ส้ม
ส้มก็ได้
เจ้าล่ะส้มเย่
หมดแล้วใช่ไหมคะ
มีใครอีกผู้หญิง เอาปุ๊เอาไปให้เปรี้ยวมา
อ๋อค่ะ
เปรี้ยวนะ
โอ้
เดี๋ยวหนูให้เปรี้ยว
ค่อยมีเมจิโก
เออ
อ่
อ๋อ
เออตุ๊กกี้
า
ตุ๊กกี้
อ่าพี่หมวย
อ่า
จ้ะ
เสือกระทาแล้วเปล่า
รับแทนนะคะเปรี้ยวกับ
อ่า
มันจะทาอะไรเรา
พี่ตุ๊กกี้นะคะ
อ่ะนะคะขอบ
เอาแอนถุง
ขอบคุณค่ะ ยังไม่พอนะ FC
โอ้ทาอะไรไม่พอ
ยังไม่พอนะ
โอ้โอ้
มีเซอร์ไพรส์อีกนะคะจาก
เฮ้ย
โอ้ยเซอร์ไพรส์
เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์
มี
อีก
อะไรอีก
เซอร์ไพรส์จาก
แล้ว
เนาะตื่นเต้น ตื่นเต้น
ป้าป้านวยนะคะ
โอ้
ป้านวย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลย
เป็น
นะ
มีเซอร์ไพรส์อีก
ผ่านพี่หมวยมานะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
เด็กๆ
YouTube นะคะ จาก YouTube นะ ก็มีเขียนชื่อมานะ
โอ้ ใช่
ก็มีแม่ดาป้าไทยบ้านนะฮะ
เออ
ย่าอาชิ น้องแอน น้องปุ๊น้องเปรี้ยวนะ ก็คือกำลังใจนะห้าคนละห้าร้อยบาท
โอ
นะก็เดี๋ยวให้พี่หมวยมอบให้นะ
้
เดี๋ยวต้องทำหน้าที่เสร็จก่อน
หอมกะเพรา
อ่ะ มันจะมีแบงค์พันก็มารับสองคนไป อ่ะป้าดากับ
ก็
ย่าชิกับป้าดาไปก่อนก็ได้อ่ะไปมันจะมีแบงค์พันอันหนึ่ง
อ่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ไปรับด้วยกันหันมาหันมาหันมาห
ค่ะโอ้ยอย่าว่าหนูเลย
ค่ะ
ันทางนี้ด้วยนะหันทางนี้ด้วยหันทางนี้ป้านวยป้านวย
ขอบคุณอะไรนะ
ป้าน้อย
ขอบคุณนะคะป้านวยขอให้เจริญรุ่งเรืองมีอายุมั่นขวัญยืนไม่เจ็บไม่จนนะคะ
จ้าป้านวย อ่า อ่าป้าไทยบ้านค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
แบบ
จ้ อ่า
แกไม่จนหรอก
อ่า ป้าไทยบ้านไป
ป้าไทยบ้าน
ป้าที่บ้านกับใคร
ป้าไทยบ้านมีปุ๊แล้วก็แอน
สองสามสี่ห้า
แล้วก็เปรี้ยว
ป้า
อ่าเปรี้ยว
บ้าน
เปรี้ยวมาอยู่ให้ย่าชีรับแทนก็ได้ค่ะ
อยู่ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรอย่าไหว้กัน
ค่ะ
ขอบคุณป้าอำนวยนะคะ
เลยค่ะสอง เพราะว่าค่อยไม่อยากเข้าปานนั้น
อันนี้แอนน้องแอนขอบคุณป้านวยนะคะสุภาพน้องเปรี้ยวให้ย่าชีรับแทนค่ะ
อันนี้ อย่าไปอยู่หรอกกูไปไวแท้
น่าอยู่หาตังค์แรกทอนอยู่
เปรี้ยวนะคะจ้ะ
เที่ยวเลย
ขอบคุณป้านวยนะคะป้านวย
ขอบคุณป้าหน่วยนะคะ
ขอบคุณป้านวยมาก ๆนะคะจะ
เพื่อนรักของ
เที่ยวค่ะ
อันนี้ให้เปรี้ยวเนาะ
เอ่อ
จ้า
ป้าเอ่อพี่หมวยนะเพื่อนรักกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ ป้าดาจะอันนี้ค่อยเปรี้ยว
ไม่ใช่ว่ารักฉันนะ ไม่แน่ใจอ่ะ
อ่ะยังคอยบ่ได้
เอาข่อยคือบ่ได้ลูกชายข่อยคือบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลืออีก
ไอ้มืดมันนั่น
โอ้
ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือเกือบลืมย่ามารับของบินน้อยหน่อย
เสือ อ๋อ
ของบินน้อยของป้า
เอานั่น แล้วผมไม่ของคอยมาลูก
ของบินน้อยที่เหลือร้อยแปดสิบบาทค่าขนมบินน้อย
ของมีน้อยจ้ะ
เอาไปเซเว่น
เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ของป้านวยมา อ่าค่ะ อันนี้
อ๋อจ้ะจ้ะ
ย่าย่าของของ
ไหน
นี่อัน
ขอบคุณค่
เอ
อ่าอันนี้ของป้าของบินน้อยนะคะ
ะ จ้า
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ค่ะขอบคุณ
แต่ป้าหน่วยก็รู้
อ่า
ค่ะ
ว่ามีน้อยไม่ไปไหนนอกจากเซเว่น
แกก็แจก
อ๋อค่ะ
เซเว่นนะ
แล้วก็อันนั้นก็เป็นโกโก้ ไปซื้อ
อืม
นะคะ
โกโก้ให้แก
อันนี้ก็
เขาจะมีโกโก้ด้วยนะคะจาก
แม่ดาก็ได้รับแล้วนะคะห้า
สองพันบาทนะคะเดี๋ยวรอแอดมินมาก่อนเนาะ
ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะก็
โอเคค่ะเอาลุยลุยลุย
ขอกราบขอบพระคุณคุณป้านวยนะคะขอให้
ลุยเลยโอ้โหมาลุยนะฮะ
ไปเข้าครัวนะคะที่
ทองนะคะโอ้โห
ได้ยินไหม
พี่น้อง
มักริมไหม
โอ้
ว้า
สำหรับคลิปนี้แม่ดาก็จะไปเก็บมะละกอก่อนนะคะ
ไอ้อะ เดี๋ยว
อืมนะไปเก็บไหม
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จะมีกระเทียมมันจะมีหอม ถ้ามีถั่วฝักยาวใส่นิดหน่อยก็จะดี
มีอยู่นะ เห็น
ถ้าไม่มีก็โอเค
บอกกับยาว
เยอะเลยค่ะ โอ้ยเนี่ยนี่อ้วนเหมือนเจ้าของเลยหนูใช่ไหมว้าวตัวตัวสวนเรา ใครจะตำส้มตำปุ๊เธอจะตำตำบะคุงวะ
ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ดาเอามะละกอมาค่ะ
เดี๋ยวจะไปเก็บมะละกอค่ะ
ไม่
ฟ้า
ไม่ใส่ผงนัวครกหนึ่งมันบอ
ทก วาย
หรือจะตำถั่ว
ไอ้ปุ๊ปุ๊เปิดกล้องไปจะเอาเอาไปโซ่ป้านวย
คะ อะไรนะคะ
นี่นี่จะให้ป้านวยดู
ค่ะ
เออ จะทำยังไง เธอก็เอาลงคลิปให้ป้านวยดู
ค่ะ เนี่ยค่ะ หนูก็ถ่ายอยู่
วะ
พี่พี่พี่แอนไปไหนแล้ว
โอ้มันไปถึงไหนละ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยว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 เอาสอดก็ได้
ค่ะหนูก็ถ่ายถ่ายอยู่ค่ะ นี่
เดี๋ยวเอาสอดก็ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เหรอ
นี่ค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะพึ่งกล้องยังไม่มากล้องยังไม่มา
แม่ดาเข้าไปก่อน
เออรอป้าดา
หนูก็ถ่ายอยู่ โอ้โห
กล้องยังไม่มา
แบบว่า
แบบ
เดี๋ยว
อวบมาก
อ่ะ
อวบเหมือนคนจะกินเลยอะ
อ่ะ
จะให้ตำไหมหรือว่า
เนาะ ตำเดี๋ยวไอจะผสมของไอเนี่ย
ต
ถั่วเขาปลูกเองเนาะ
ค่ะถั่ว
ำค่ะ
อยู่หลังบ้านแม่นบ่
บ้าน ถั่วปีถั่วบ้าน
ป้าโถเบิ่งเด้
เนี่ย
เออ
แบบอันนี้มาก สดน่ะ
สุดยอด
กินเลย
หวานหวานเนาะ
ค่ะ
อือหือ
นี่
อร่อยมากอ่ะ
จะให้ตั้งหัวข้อยังไงฝากถึงป้านวยไหม
Yeah
ฝากถึงป้านวยเลย
มันเลยจะมาสิปี
ค่ะ
ฝากถึงป้านวย
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ยอย่าเอาสูงเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
เพราะว่ามัน
ย่าบอกอาหารบอก
มันมันร้อน เย่เอาใส่ตู้เย็น
อ๋อใส่ตู้เย็นเนาะ
ป้าป้า
ให้ป้าแตนเดี๋ยวป้าแตน
ป้าท้ายบ้าน เอาสีนี่ลงก่อน แล้วก็จะมีสีเบาๆสวยๆเลย
นี่เลยยะสีนี้ลงก่อน
ปุ๊ของฉันนะฉันจะตำเองเพราะเธอเธอตำของเธอเพราะว่าเจ๊ไม่กินเผ็ดฉันใส่บอกดูพริกนะ
ค่ะ ค่ะ ได้
ขนาดเนี้ย
อืม
แล้วเผ็ดมาก
ค่ะ
ฉัน
อ๋อ สรุป
ของฉันฉันฉันจะตำเอง
นะ
แล้วเธอเธอก็ใส่ของเธอ
ค่ะ
โอเค
มะละกอ
มะละกอบ่มี
ให้เวลาไปเอา
ไอ
เดี๋ยวให้หนูสับมะละกอให้
อย่างอื่นมะเขือเทศอะไร
มะเขือเทศมีมะนาวมีพริกมีค่ะ
ขอขออันนี้ก่อนนะขอชมอันนี้ก่อนนะขอ
โอ้ยเนาะ
ต่างประเทศเลย
ชอบจังเลยน่ะ แบบว่าเป็นกันเองเนาะ
ค่ะ
คนบ้านๆเนาะนี่ประมาณบ่ายสองโมงรู้ไหม
โอ้ยายชีทาแล้ว
จ้ะ
เป็นไงยายชีทาแล้ว
โอ้ย่าชอบมากเลยมันสีอันนี้เนี่ย
ไหนของยาชีอุ้ยของยาทำไมเรียบร้อยจังเลยพ่อ
เปลี่ยนกันเด้อเปลี่ยนกันเองเด้อ
มันเฮือของใหม่
ของค่อยเนี่ยเนี่ยย่านี่ไม่ใช่สีนี้
ไหนไหนไหนของของของป้าไทยบ้านสีอะไร
ไอ้นี่เลยของค่อยเนี่ย
นี่ของหนู
แต่ย่าเขาไม่เอา
แรงแรง
นี่ เธอ ถ้าถ้าถ้าข้าวผัดกะเพราเนี่ย แค่นี้ฉันก็อ้วกแล้วนะคือมันเผ็ดอะนะพูดถึงน่ะ
นี่ของย่า
อ่าไม่ต้อง
เพราะ
เป็นอันนี้
ไม่ต้องใส่เยอะ
เย่เอาแค่นี้
สีชมพู
แต่ยาเขาจะเอาสีส้มค่อยก็เลยเปลี่ยนกัน
แต่ว่า เราจะกินได้ไหมหรอกไม่ต้องคนจะกินเผ็ดก็ให้ใส่เผ็ดเผ็ดไปถูกไหม
ใช่ค่ะ
เย่แค่นี้ของฉันฉันก็กินไม่ได้ละแต่คือคือข้าวผัด
ไม่ไม่ใส่เล็กเอาใส่น้อยเอา
ต้องเม็ดหนึ่งก็ได้
ข้าวผัดมันคือมันมันเยอะไง you know มันก็โอเคอยู่
ให้ให้ทำอะไรให้อีกคะ
เออ
ปลาอยู่ในตู้เย็น
เอาไปเอาปลามาแม่
เอาออกมามา จ้า
โอ้ยมากอกว้ายมากอก